กราบสวัสดีครับวันนี้พวกผมเป็นกันใจเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับ สอง ชั่วโมงกับการเล่นเกม ROV ใน Infinix GT ยี่สิบ Pro นะครับก็มติเป็นเอกฉันท์นะครับว่าเออมีคนขอเข้ามาจริงๆนะครับแล้วก็ขอเข้ามาเยอะมากนะครับแล้วก็มีทั้งคนที่แบบ flood ข้อความเข้ามานะครับจนแบบเออรู้แล้วเราว่าเอออยากได้ ROV แบบ สอง ชั่วโมงจริงๆนะครับเพราะว่าเหมือนที่คนอื่นเขาไป test กันเนี่ยเขาจะบอกว่าตัว ROV เนี่ยถ้าเกิดเราเล่นเกิน สอง ชั่วโมง หรือว่าเกินชั่วโมงกว่าๆเนี่ยมันจะเริ่มมีปัญหา ซึ่งวันนี้นะครับตั้งต้นเลยเนี่ยผมใน หนึ่ง ชั่วโมงแรกนะครับผมจะอัดหน้าจอทุกคนได้ดูนะครับแต่ว่า หนึ่ง ชั่วโมงหลังเนี่ยผมจะไม่อัดหน้าจอให้ดูนะครับคือเรานวดเขามาก่อนเลยว่าช่วงชั่วโมงแรกเนี่ยเรานวดเขาให้เต็มที่ให้หนักให้เต็มที่นะครับปรับโหมดสูงสุด frame rate สูงสุดทำทุกอย่างให้มันแบบหนักที่สุดเราดูว่าในชั่วโมงที่สองเนี่ยมันจะเป็นปัญหาอะไรหรือเปล่านะก่อนที่เราจะเข้าไปดูเกมนะครับขออนุญาตอธิบายโหมด X Arena ที่ผมใช้ในการเล่นเกมนี้หน่อยหนึ่งว่าผมปรับ setting อะไรยังไงบ้างนะครับเริ่มกันที่โหมดประสิทธิภาพนะครับผมเปิดเป็นโหมดประสิทธิภาพนะครับในการ overclock สปง speed ต่างๆทำเต็มที่ไปเลยนะครับนะครับแล้วก็ Super Boost ก็ยังมีนะผมกดเปิดเลยการควบคุม e-sport การตรงการแตะต่างๆโอเคแสงก็คงไม่ต้องเปิดนะครับเพราะว่ามันอยู่ด้านหลังนะครับส่วนสีเนี่ยผมเปิดเป็นมีสีสันคลาสสิกนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแบบปรับตั้งค่าภายในเกมนะไม่ได้มีอะไรเยอะมากเอาจริงๆนะครับเดี๋ยวเรารอดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะเริ่มจากเวลาตอนแรกนะครับคือตอนที่เราเข้าไปอยู่ในเกมแรกนะครับตัวหน้า draft ตัวละครอะไรเดี๋ยวเราข้ามไปเลยเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมแบตเตอรี่ตั้งต้นของผมตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ความร้อนเนี่ยผมวัดแล้วอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่จุดสาม องศานะครับมารอดูกันว่าไปถึงตอนนั้นจริงๆมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามีเวลาขึ้นมาให้ว่าเออเราเล่นไปถึงนาทีที่เท่าไหร่เนาะไปโอเคครับผมเริ่มจับเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เราอัดหน้าจอแล้วก็เราจะอัดยาวนานไปเลยนะครับก็มารอดูกันว่าในเกมนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ ไม่อยู่ไหนปั๊มให้ผมปั๊ม damage ให้ ผมปั๊ม damage ให้นี่ผมยิงไปก่อน เอ้ยผมขวางให้ไม่ทันว่ะ ขอโทษ ขอโทษขวางให้ไม่ทัน ยังไงแล้วยังไงแล้วพ่อหนุ่มยังไงแล้วพ่อหนุ่มยังไงแล้วพ่อหนุ่ม ยังไงแล้วพ่อหนุ่ม อ่าเน็ตกูไปแล้ว บอกแล้วครับเออยังได้อยู่ เห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันจับสัญญาณเน็ตไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับ โอ้โหแม่ง เฮ้ย ยิงไหมครับยิงไหมครับยอน นี่ครับผมเก็บเก็บง่ายๆเจ็บนั่นน่ะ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 เฮ้ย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 ตัวนี้ตัวนี้ <laughs> แม่งเอ้ย เกือบไปแล้ว เล็งตรงๆครับผมโอเค ปึ๊บปั๊มไปก่อน นี่นะ auto skill เดินตรงๆอย่างนี้ auto skill ง่ายหน่อย โอเคครับ เออยิงเล่นไป จ่าย damage เล่นไป ยิงไปครับยิงไปครับยิงไปครับโอเคยังดีนะมีเกราะอยู่ เฮ้ย เอ๊ะเดินคู่เลยเหรอ คิดว่าเป็นใครกันอะ นี่ครับผมกันแล้วนะกัน damage ทุกอย่างโอ้โห อยู่นี่เปล่าวะโอเคโอเค โอ้มันหลบได้เอาโอเคได้ปั๊มครับอย่างนี้ได้ริวปั๊มครับ ร้านครับ <laughs> โอ้มันขวดแรงจริงนะตัวนี้เนี่ย ยังไงพ่อหนุ่มยังไงพ่อหนุ่มไม่ยิงแน่ยิงตัดหน้าด้วยเป็นไง ไม่ยิงแน่ยิงตัดหน้าอีกตัวนึง ยังนะการเวทได้อยู่โอเคพี่จะเหลี่ยมกับผมเหรอ พี่จะเหลี่ยมกับผมเหรอ นี่นะอ้าฮะอลิสอลิสจุง นี่ครับปั๊มหมดปั๊มหมดไม่สนลูกใครปั๊มหมดหนี หนี ยังไม่หนียังไม่หนีเรากัน damage อยู่โอเค เอาละครับอลิส นี่ครับโอ้ยโอ้ยนิดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียวโอเค ได้ครับผมย้อนย้อนยังไง นี่ครับกันไว้แล้ว เออเอาสอง โอเคชนะแล้วนะครับตาแรกเก้านาทีเท่านั้นนะครับแบตก็โอเคก็หกเปอร์อยู่นี้คือในการอัดหน้าจอนะเอาป้อมได้อยู่ แล้วเดี๋ยวไล่ไล่ไป ยังไงหยานยังไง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  ยังไง ยังไงหยานได้นะเนี่ย นี่กลับมาแล้วครับต่อครับ อุ้ยป่าต่อเลือดต่อครับเอาเลือดต่อครับผมนี่ครับผมเลือดมาจากไหนก็ไม่รู้เลือดมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับป่าต่อครับป่าต่อครับเออ อืมปาไปครับ ปาไปครับนี่ครับตุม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 โอเคสวย ยังไงยังไงหยานคุง ยังไงหยานคุงนี่กูสไลด์หนีออกก่อน เออเอาเอาดิเอาดิเออ เอาเอายังไงเทลยังไงยังไง ยังไงยังไงยังไงเอาสู้ปะล่ะสู้ปะล่ะสู้ปะล่ะ ทีดูดเลือดอะสู้ปะล่ะ นี่สไลด์หนีไง สู้ได้ปะล่ะสู้ไม่ได้ก็ยาไอ้น้อง นี่ครับปาไปเรื่อยๆครับ มาไปต่อแล้วครับตีครับในบ้านกูเอาครับแล้วยังไงแล้วยังไงหยานยังไงหยานนี่สู้ต่อโอเค ขอเปลี่ยนเน็ต อะไรอะไร โอ้ย นี่ปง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 จนตายอ่ะ จนตายอ่ะเออจนตายอ่ะ นี่ยังไงต่อแล้วยังไงต่อนี่แน่ sky high ไปดิ เอ้ยเรา flick ทำไมเรา flick ทำไมปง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 เฮ้ มึงยังฟาร์มอยู่เหรอเทลมึงบ้าปะเนี่ยไอเวน เออเอาดิกูลากมาให้แล้ว กูลากมึงมาให้แล้วเพื่อน นี่ครับ sky high ได้ผมอีกครับยังอย่าเพิ่งเอ้ยแดดแดดหลบ นี่ว้าว นี่ครับเอาไปเออเจ็บนั่นน่ะ นี่ครับว้ากูสวย ไม่สวยครับทิ้งไว้ก่อนทิ้งระเบิดในการเวลาไว้ก่อน ใครจะกล้าเข้ามาวะ เออโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่สู้ไม่สู้ นี่ครับยัดสองครับผมเรียบร้อยครับสกายไฮกูได้อีกแล้วสักตัวนึงอ่ะ เอาไปดิเออนี่มันต้องอย่างนี้นี่ขโมยคอมจอยต่อเนื่องครับผมเรียบร้อยตายปะนะไม่ตายว่ะเออเอาไปเอาไปต่อ ไอ้แน่สกายไฮ ยังไงซับยังไงซับยังไงซับน้อง นี่สกายไฮครับปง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  จะตายแล้วนะ <laughs> ดูด้วยไอ้น้องเออ นี่ครับผมแล้วก็ช็อกเข้ามาหลอดนี่แน่โอ้โห เออ ultimate แล้ว kill ไปสองไง double kill คุณจะเล่นตาละสิบนาทีไม่ได้นะเว้ย นี่ครับเอาไปก่อน เออไงแต่ว่าตั้งแต่เล่นมาดู frame rate นะผมว่า frame rate เฉลี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับ iPhone สิบห้า Pro Max เนี่ยมันยังโอเคอยู่นะ นี่ครับผม นี่ครับผมเออ ยังไงยังไงครับยังไงล่ะครับงัดหมด เออ โอ้ยโดนได้ไง เออได้อยู่ เออ เออนี่แน่นี่แน่ นี่แน่งัดหมดโอเคใบเข้า นี่โคตรน่ากลัวเลย นี่แน่งัดหมดงัดหมดแล้วก็ตีหมดไงก็ตีหมดไงเออใบมันไม่น่ากลัวหรอกเอาจริงอ่ะ โอเคครับ นี่ครับผมยังไงแล้วสกัดยังไงแล้วยังไงแล้วยังไงแล้วพ่อหนุ่มยังไงแล้วเออมุดมุดต่อมุดโตต่อโอเคได้สวยได้สวยแล้วตอนนี้ ถ้าดึงโดนก็เอา ดูดได้ไหม เออนี่สวยสวยไปแล้วครับ ใบมาแล้วครับนี่ครับงัดงัดหมด งัดหมดตีหมดตีหมดแล้วก็ยังไงยังไงแหวนยังไงยังไงมึงยังไงเออตีหมดอ้าฮะกูรอดไงแหวน โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เวลามันเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะเอาเป็นว่ามันคือหนึ่งชั่วโมงเลยดีกว่านะครับก็มาดูแบตจากห้าสิบหกนะครับเหลือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเราก็ยังคงถ่ายต่ออยู่นะห้าสิบหกเหลือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับลดไปประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในการอัดหน้าจอหรือว่าทำทุกอย่างแบบหนักหน่วงนะครับเราจะเลิกอัดหน้าจอณบัดนาว แล้วทีมเราหายไปไหนหมดวะเนี่ยจริงวะเนี่ยทีมเราตายหมดเลยเหรอ โอ้โหแล้วแพ้ เข้าได้ปะล่ะ นี่ครับผมนี่ครับผมสวย กดไลค์ให้ นี่ครับผม ยังไงสิยังไงสิยอนเทพเจ้ายอนกูมาแล้ว แล้วบอกตรงกูเกิดนี่ดูดดูดแล้วก็ปั่น ดูดครับดูดต่อตีแบบดูดไป ตีแบบดูดต่อไปโอเค อันนี้ก็ไอรีเหอะตอนนี้มึงจะเกิดกว่ากูได้ไง แล้วยังไงไอริมาทำไมมาทำไมมาทำไมเอา มาทำไมเรา กูเกิดแล้วไง นี่แน่ ชีวิตจริงเอาป้อมครับผมยังไม่ได้คิวอ๋อคิวแล้ว นี่ครับต่อ skill แบบ easy layer โอเคเป็นไงโอ้โหโคตรมาเลยมาดิไอริไอริเมส้มกู ยังไงมึงยังไงยังจะเอาอีกไหมโอเคสองตัว เย้ มาครับเราอยู่แขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับสตังกี้เบบี้เฟสโฟมเล่นรหัสผมเองชิคเก้นศูนย์สองสวัสดีครับเร็ว
ชิคเก้นศูนย์สองสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ ตอนนี้เรามีคอนเทนต์นะ
ครับเลย
เออแบบตัดเลี่ยนหน่อยเล่นปกติมันไม่มีคอนเทนต์มันไม่ไม่มันก็เลยแบบอ่ะไปเรียกน้องมาคอเกมคอเกมที่เป็นยาสีฟันอ่ะ
งั้นมาขอเกตครับ
แน่ได้ไปแล้วหนึ่งมุก อะไรแกนี่เป็นไงโอ้โหหลบแบบดิจิตอล
skill เลยเออไป
ดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลเมื่อกี้หลบแบบดิจิตอล
เออ
โอ้โหรู้เลยว่าจะดึง
คิวเลยมันก็
ยังไงทรอนทรอนเม็ดม่วงปะเนี่ยอ่ะทรอนยังไงยังไงนาคอสยังไงป้อมบนแหกแน่ แหกแน่แม่จ๋าป้อมบนมึงอะโอ้ยพี่เอ้ยมันงัดมันงัดพี่ว่ะ
อุ้ยลิงมา
มันงัดพี่ว่ะ
เอสคิวใส่เลยเออลุกมามา
ทุบทุบนี่นี่ยิงต่อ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 เออ
ยิงยิงต่อ
นี่ครับผมนี่ครับผมยังไงครับยังไงครับรอเรียวยังไงรอเรียวโอ้โหชาลอตร้ายอีกแก ไม่เป็นไรอย่าไปแคร์อย่าไปสน ไอเอนโซมาแล้วยังไงแล้วยังไงเอนโซเรามันอยู่คนละภพคนละชาติกันนี่แน่แล้วยังไงยังไงต่อยังไงต่อยังไงต่อเฮ้ยกูได้คิว
โอ้ย solo queue ว่ะเกิน
ได้คิวแล้ว
แต่พี่ยืนตรงนั้นมันก็รีเลือดดิ
พี่ขอโทษ นี่แน่ลุงยังไงนี่แน่ชาร์จยิงเข้าไปยิงเข้าไปที่หน้าโอเคโอเคผมรอด
เกิด
ที่เผลอแล้วอย่างนี้ นี่ยิงป้อมไปเรื่อยๆ นี่แน่แจกเข้าให้นี่ผมตีป้อมไปเรื่อยๆ โอ้ไม่กล้าเข้าเลยดิ ปั๊มยาก่อนนาคอสเขาสไลด์ข้างบน
มันก็ซิกแซก
นี่ นาคอสซิกแซกซิกแซกโอละเวงยิงไหมครับยิงไหมครับรอเรียว โอเคกูรอดแล้ว เอาไว้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวยิงช่วยไปยิงช่วยไปเข้าไฟได้นะ
ตึกอยู่ตึกอยู่ตึกอยู่ผู้ยิงมาเอ็กซ์คิว
ลิงลุงปัดโอเคได้ช่วยเหลือด้วย
อันตีสวน โอ้โหเกินไปครับบอกเลยครับจังหวะนี้
<laughs> วาร์ปโชว์ด้วย ไอเวน นี่แน่นี่แน่ นี่แน่เอากูเหรอเอากูเหรอลุงลุงฮัลโหลลุงยังไงยังไงยังไงลุงเออเจ็บเจ็บมากเจ็บมาก
อืมแรงมาก
โอ้ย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 เจ็บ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 เออไอเจ็บหลายเจ็บหลาย
คอนซิกแซกคอนซิกแซกคอนซิกแซกตีบ้านครับ
นี่มันก็ชิงแซงชิงแกงระเวงเย่ น่าจะได้อีกตาหนึ่งแล้วก็จะครบสองชั่วโมงแล้วแบตเตอรี่นะครับจากยี่สิบลดลงไปเหลือสิบสองแล้วนะแต่ว่าดูได้เลยว่าประสิทธิภาพมันยังเล่นได้ลื่นๆอยู่เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้หนึ่งชั่วโมงสี่สิบแล้วปัญหาที่ว่ามีทัชติดไหมไม่ติดบ้างมีครับถามว่าทัชเป็นยังไงบ้างตอนนี้มันเริ่มมีอาการหน่วงนะถ้าเอาจากความรู้สึกอะ ยังไงเล่ายังไงเล่ายังไงเล่าโอ้โหติดนก
ห้าวห้าว
ยังไงเล่ายังไงเล่าเออตั้งตั้ง เถื่อนเกิน
ตีมันตีมันเออ มันตีเลยนะ
เออเออ
ตุ้มเออ
เป็ดเออฟิกเลยละกัน
ไม่ได้ยิงเลยยอด
ฟิกเลยละกัน
เฮ้ย อ้าวคือ
นี่ครับผม ไม่ให้รอดหรอกครับช็อตนี้ไม่ให้รอดหรอกครับช็อตนี้
ดิโป้มาดิโป้มา
ลิโป้ก็ลิโป้เลยครับ หนีดิครับรออะไร
วิ่งเลยพี่วิ่งเลย
วิ่งไม่ได้แล้วไม่มีอะไรทั้งนั้น โอ้โหเวนเอ้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย
เฮ้ยมันห้าวมันห้าว
ไม่ไหวแล้วเว้ยช็อตนี้
โอ้ย
ช็อตนี้สวย
หมด
สวย
หมดหมดหมด ไม่รอด
นี่ครับนี่ครับสวย
เอ้ ยสองตัว ไปดีกว่า
นี่แน่ โอเคคุณผู้ชมครับตอนนี้สองชั่วโมงเรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้แบตเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ลดไปประมาณเยอะอยู่ขออนุญาตเสียบชาร์จก่อน team fight สำคัญสุดครับพี่ นี่ครับผม flip flop ผม
สวย
flip flop ได้แล้วตอนนี้ โอ้โหไอเวนตามกันมาทางนี้อะไรเยอะแยะเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับตอนนี้ว่าเออมันครบสองชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวรอสรุปให้ฟังเลยดีกว่าว่าในแต่ละเกมมันเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ยังไงกูดิฟโอ้โหนี่ขนาดดิฟแล้วนะ โอ้โหยิงเลยยิงเลยอย่างนี้ ยิงเลยสวนทีมไทยไฟเดียวสวนสวนดิเออ เออทีมไทยไฟเดียว
สวยยิงยิงเออ
เออคิดว่าน่าจะแตกแล้วล่ะสั่งกันไม่อยู่แล้วอ่ะ ไม่ไหวจริงๆว่ะแม่ง ปิโป้มึงถึกเฮ้ยเฮ้ยมีแววมีแวว วิ่งไป เฮ้ยป้อมันตีไม่ลงขี้ไม่เข้าตีไม่ลงขี้ไม่เข้า ตีเออโอ้โห โอ้โหยังไง
โอ้เฮีย
กันได้ไหมกันได้ไหมกันได้ไหมโอ้โหช็อตนี้
เฮียแหวนเข้าแหวนเข้า
แวนเข้าไอ้แวน นะครับก็ตอนนี้เนี่ยครบแล้วจริงๆเนี่ยครบสองชั่วโมงกว่าแล้วนะจริงๆอยากสรุปให้ฟังในเรื่องของแบตเตอรี่ก่อนนะครับแล้วว่าเป็นยังไงบ้างนะสำหรับตัวแบตเตอรี่นะครับถ้าเกิดเราเล่นในหนึ่งชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่นะครับจากห้าสิบหกลดลงไปเหลือยี่สิบเจ็ดนะครับลดไปประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หลังจากนั้นที่เหลือยี่สิบเจ็ดนี้นะครับผมได้ลองเล่นแบบปกตินะครับไม่ได้อัดหน้าจอใช้งาน สี่จี ในการเล่นนะครับแบตเตอรี่ก็ลดลงมาเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ลดไปค่อนข้างเยอะนะครับส่วนเรื่องของความร้อนจะเป็นยังไงบ้างข้างหน้านะครับอยู่ที่ สี่สิบสองจุดแปด นะครับผมข้างหลังล่ะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าจุดห้า นะครับคือมันไม่ค่อยร้อนมากอยู่แล้วสำหรับเกม ROV นะครับแต่ว่าปัญหาที่หลายคนแบบเป็นกังวลนะครับว่าถ้าเกิดเราเล่นไปนานๆสองชั่วโมงมีปัญหาอะไรไหมครับพี่ผลสรุปก็คือเรื่องของ frame rate หรือว่าความลื่นต่างๆเนี่ยมันยังคงโอเคอยู่นะครับสำหรับผมในการเข้า fight ต่างๆเห็นไหมว่าตาสุดท้ายเนี่ยเราเข้า fight เจอ fight ห้าห้า เยอะมากนะครับแต่ว่าเออเวลาเล่นจริงๆเนี่ยยังคงทำได้ดีอยู่ในเรื่องของความลื่นแต่ว่าสิ่งที่มันทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนที่ทุกคนกังวลคือเรื่องของ feeling การ touch มีบ้างนะครับที่รู้สึกว่าเออในการกดลาก skill อย่างนี้เนี่ยกดไม่ติดนะครับซึ่งมันเป็นในบางจังหวะเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าเออพอเข้ามาอยู่ใน rank ที่มันตึงแบบจริงจังขนาดนี้นะครับทำให้แบบมันมีอาการหัวร้อนได้อย่างเช่นตอนที่ผมเล่น ไวโอ เนี่ยเราจะกลิ้งมันกดกลิ้งไม่ได้เออออก fight ไม่ได้อย่างนี้ก็ตายได้นะครับซึ่งมันมีปัญหาในเรื่องของ touch ที่ไม่ตอบสนองให้ทุกคนได้เห็นอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าถามว่าโดยรวม happy ไหม happy มากนะครับก็ลองดูนะครับนี่คือ ROV สอง ชั่วโมงนะครับใครที่อยากดูคอนเทนต์สนุกๆอย่างนี้นะครับที่เป็นการ live stream นะครับหรือว่าอาจจะหยิบเครื่องนี้ไป live stream นะครับตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยมีช่องเซตแบงค์อยู่นะครับก็ลองขึ้นมาให้ดูครับใครที่อยากไปดูอยากไปพูดคุยกันก็สามารถไปดูตรงนั้นได้นะครับ live stream นะครับก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับการ test เกม ROV สอง ชั่วโมงกับ Infinix จี ที ยี่สิบ นะครับคือระยะเวลาในการตัดเนี่ยมันอาจจะลดลงมาเหลือสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับแต่ว่าในตอนเล่นจริงๆเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ สอง ชั่วโมงเต็มๆนะครับก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับใครชอบคลิปอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปวันนี้หากมีข้อมูลอะไรผิดพลาดตกหล่นตรงไหนขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับขอโทษสวัสดีครับ